สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ ARC TV วันนี้นำพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้ Rae lil black กลายเป็น Talk of the Town ในค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อทีม Made in Thailand ได้ดึง Raelilblack เข้าร่วมสังกัดเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมา MiTH คืออะไร พวกเขาคือ e-sport ที่ก่อตั้งโดยทีมงาน FPS Thailand e-sport ก็คือการแข่งขันกีฬาแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีกฎกติกาเหมือนกับกีฬาทั่วๆไป แข่งขันจากทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เรเธอได้ห่างจากงานประจำของเธอ คือการแสดงหนังผู้ใหญ่มาได้สักพักแล้ว เนื่องจากโรคระบาด เธอจึงได้กลายมาเป็นสตรีมเมอร์ที่ฮือฮาไปทั่วแดน เพราะเธอนั้นคือขวัญใจของชาว Pornhub อย่างแท้ true มีคนชมคลิปเธอมากถึง 20 ล้านครั้ง Rae lil black เธอแตกต่างจากนักแสดง AV ญี่ปุ่นทั่วไป ที่มีเอกลักษณ์ที่อ่อนหวานและน่ารัก แต่เธอมาในสไตล์ที่ดุดัน บู๊ตะลุย นอกจากนั้นเธอยังสื่อสารได้ดีในด้านของภาษาอังกฤษ และพูดเยอรมันได้ด้วย เธอเก่งรอบด้านจริงๆ จนกระทั่งมีการชักชวนเธอเข้าสู่วงการอีสปอร์ตจากทีม Made in Thailand เธอบอกในภายหลังว่า ฉันได้รับเชิญเข้าร่วมทีม MiTH และฉันก็ตอบตกลงเข้าร่วมทีม ฉันคิดว่าทีม MiTH นั้นเป็นทีมที่มี community ในไทยเยอะมากๆ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับคนหนึ่งได้บอกกับฉันว่า MiTH ก็คือ Made in Thailand เธอบอกว่าเธอตกใจเป็นอย่างมาก ว่า MiTH ก็คือ Made in Thailand อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันไม่ได้มาจากประเทศไทยนะ แต่ฉันก็ดันเข้าไปอยู่ในทีม Made in Thailand เฉยเลย <laughs> ฉันไม่รู้จัก Made in Thailand มาก่อน แต่ตอนนี้ฉันได้เข้าไปอยู่ในทีมที่ไม่รู้จักแล้วล่ะ <laughs> ขณะนี้มีการโพสต์โปรโมทเธอในเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเพจของ Made in Thailand เอง บอกว่า Raelilblack Join MiTH ครับเราจะ support กันข้ามประเทศโปรดสุภาพและให้เกียรติน้องเขาด้วย เชื่อกันไหมล่ะครับว่าแฟนคลับชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากล้นกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าการตอบรับเกินคาดจริง ๆ นี่ครับเขาก็บอกว่าแฟนๆอย่าทำให้คนไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ เราหวังว่าจะผลักดันวงการสตรีมเมอร์และผลักดัน Rae lil black ไปได้อีกนานๆ เราเป็นกำลังใจให้ ก็ต้องรอคอยติดตามผลงานของเธอกันต่อไปครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และ Subscribe ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ